สวัสดีครับ อยู่กับแอดคนเดิมกับช่อง JM Channel วันนี้แอดจะมาทำคลิป วิธีการหาโปเกมอนประจำ map ที่ถูกวิธีนะครับ ก็ ผู้เล่นใหม่หลายๆคนก็ทักมาว่า โปเกมอนตัวนี้นะครับแอดผมหาที่ map นี้แล้วก็ยังหาไม่เจอ สักที แอดก็จะมาสอนวิธีการหาที่ถูกต้องเนาะ ก็ใน quest รองหลายๆ quest ที่ให้เราจับโปเกมอนใน map นั้นๆ ก็ จะได้ผ่านกันไปได้ด้วยดีเนาะ ก็อย่างแรกเลยแอดจะบอกก็คือ เราต้องดูก่อนว่า map นั้นๆของเราที่เราจะไปจับโปเกมอนเนี่ย มีโปเกมอนอะไรอยู่บ้าง และโปเกมอนตัวนั้น เกิดเวลากลางวันหรือกลางคืน วิธีดูก็คือกดแผนที่ทางด้านขวาบนนะครับ ตอนนี้แอดก็จะยกตัวอย่างเป็น Elect Forest เนาะ โดย Elect Forest โปเกมอน ที่เด่นที่สุดก็คือเจ้าเฮราครอสที่แอดเคยมา จับแล้วเนาะในคลิป EP ก่อนๆที่ผ่านมา วิธีดูอย่างแรกคือวิธีการดูกลางวันกลางคืนนะครับ ก็จะมีปุ่มอยู่ด้านบนขวา Day ก็คือกลางวันNight ก็คือกลางคืน โดยเราต้องดูว่าโปเกมอนที่เราจะจับนั้นอยู่เวลากลางวันหรือกลางคืน ซึ่งโปเกมอนบางตัวก็จะมีเวลากลางวันแต่ไม่มีเวลากลางคืนนะครับ ก็ ดูกันไปเนาะ อย่างเคสนี้ตอนนี้ วิธีดูว่าตอนที่เราอยู่ปัจจุบันเนี่ยเป็นกลางวันหรือกลางคืนก็คือมองไปที่แผนที่ด้านขวาบน ถ้าเป็นตอนกลางคืนก็จะมีรูปพระจันทร์อยู่หน้าเวลานะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นตอนกลางวันก็จะมีรูปพระอาทิตย์อยู่หน้าเวลานั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็เป็นตอนกลางคืนแล้ว มีผู้เล่นใหม่ ถามแอดใต้คลิปนะครับว่าแอดครับผมหา พิชูไม่เจอพิชู วิธีการหาก็ง่ายๆเลย ก็คือเราก็กด ไปที่พิชูในเวลากลางคืน เพราะตอนนี้เป็นเวลากลางคืนนะครับ ก็ กด confirm ไปแล้วมันก็จะพาเราไปหาพิชูนั่นเอง ซึ่งในย่านี้ก็จะมีพิชูอยู่ ซึ่งคนปกติที่ไม่ใช้ระบบ one click ก็จะวิ่งหาในย่านี้จนกว่าจะเจอนะครับ ส่วนทางแอดก็จะใช้เป็นวิธีการ ใช้ระบบ one click โดยเจ้าระบบเนี้ยมันจะมีบอกเลยว่าหญ้าที่เราเหยียบอยู่ในตอนนี้ มีโปเกมอนอะไรบ้างอยู่ทางด้านขวานี้นะครับ ซึ่งก็มีหลายโปเกมอนอยู่ด้วยกัน ส่วนที่เป็นสีเทาๆก็คือไม่มีในหญ้านี้นะครับ อาจจะเป็นโปเกมอนที่เกิดตอนกลางวัน คือคนละเวลากัน หรืออาจจะเป็นโปเกมอนที่อยู่หญ้าอื่นนั่นเอง พิชูเนาะ ซึ่งเราก็สามารถเพิ่มโอกาสการพบเจอ โปเกมอนที่เราต้องการได้ด้วยการกดปุ่ม Rate Plus ตรงนี้นะครับ แอดจะไม่กดแล้วกันเนาะ ก็คือมันบอกได้ว่าในย่านี้มีพิชูอยู่นั่นเอง ซึ่ง การที่เราจะเจอมันหรือไม่เจอมันนั้นก็ขึ้นอยู่กับดวงของเราเช่นกันนะครับ ก็ แต่หลักๆแล้วพวกโปเกมอนธรรมดาพวกนี้ก็หาไม่ยากเท่าไหร่นะ อย่างยากสุดก็คงจะเป็นลูคาริโอที่แอดเคยไปจับมาเนาะ เป็นเจ้าริโอรุร่างแรกของลูคาริโอ <laughs> ก็เจอค่อนข้างยากเลยทีเดียวต่อไปเป็นกรณีที่2นะครับ ซึ่งแอดจะขอย้าย map ไปที่ ถนนที่41 ซึ่งแอดจะพูดถึง โปเกมอนบางตัวที่เวลาเรากดหามาแล้ว มัน ขึ้นว่าเรายังไม่ผ่านด่านหรืออะไรนี่แหละ ซึ่งในส่วนนี้ ก็จะมีอยู่2กรณีด้วยกันนะครับ อย่างเช่นนะ ถ้าเกิดว่าเราจะหาโปเกมอนตัวหนึ่ง เรากดหาไป ถ้ากดหาได้อย่างนี้ก็คือ มันอยู่ในที่ที่เราไปถึง แต่ถ้าเกิดขึ้นมาในลักษณะนี้ ก็คือในกรณีจะมี2กรณีด้วยกันนะครับ กรณีแรกคือ เรายังไม่ผ่าน quest ที่ทำให้ เราผ่านไปยังจุดที่โปเกมอนตัวนั้นอยู่ หรือมี NPC ที่เรายังไม่ได้สู้ ดักอยู่ในทางที่เราจะต้องไปนะครับ ส่วนอีกกรณีก็คือ กรณีที่มันเป็นโปเกมอนที่อยู่ในน้ำ เช่น เคสนี้เราก็ต้องกระโดดลงไปในน้ำก่อน โดยเราจะต้องมีโปเกมอนที่สามารถขี่ได้ในน้ำนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็คงมีแล้วแหละ เป็นเจ้าปลาวาฬน่ะ เวลเมอร์ มันก็จะกดลงไปปุ๊บ จากนั้นเราค่อยมากดที่โปเกมอนตัวนั้นอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะไปหาจุดที่มีมันอยู่นั่นเอง ซึ่งเคสนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ map นี้เลยเนาะ map ถนนที่ 41 ต่อไปจะเป็นกรณีของโปเกมอนระดับ Supreme โปเกมอนระดับ Supreme แอดต้องบอกก่อนเลยว่าเจ้า Supreme นั้น มันจะกดดูใน one click ไม่เจอนะครับ มันจะกดดูใน one click ไม่เจอ นี่ มันจะไม่เห็นเจ้าโปเกมอน Supreme อยู่ใน one click แต่ว่า มันจะสุ่มเกิดใน map นั้น ไม่ว่าจะเป็นหญ้าไหนก็ตาม เราจะเจอมันก็ขึ้นอยู่กับดวงของเรานั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็เป็น เจ้าเลจิสติล ที่เกิดอยู่ถนนที่ 32 อ่ะ เดี๋ยวแอดจะ ลองกดให้ดูกันแล้วกันเนาะ ว่าเราจะเจอมันหรือไม่เจอนั้นขึ้นอยู่กับดวงล้วนๆเลย ซึ่ง ไม่เกี่ยวกับแถบด้านซ้ายของระบบวันคลิกนะครับ ถ้าไม่เจอแบบนี้ก็คือ มันยัง ไม่เจอนั่นเอง <laughs> คือดวงของเรากุด เราก็ไปซื้อพลังงานหรือ รอจนมันชาร์จใหม่แล้วค่อยไปดูว่ามันเกิดที่ไหน แล้วก็ไปไล่จับทีหลังก็ได้เนาะไม่ต้องรีบ ก็ สำหรับกรณีนี้ก็คือแอดก็มาบอกเพื่อ เราจะได้รู้วิธีที่ถูกต้องในการหาโปเกมอนที่เราต้องการเนาะ ก็หลายๆคนที่ทำ quest ที่เราต้องไปไล่จับโปเกมอนแต่ก็หามันไม่เจอแบบเนี้ย เราอาจจะไปหาผิดย่านหรือเปล่า ผิด map หรือเปล่า หรือว่าเป็นผิดเวลาหรือเปล่า อาจจะเกิดกลางคืนแต่เราอยู่กลางวันอะไรแบบนี้นะครับ ก็ ไปดูกันเนาะ ก็คงจะช่วยได้ในระดับหนึ่งสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็แอดขอไว้เท่านี้แล้วกัน แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงฝากช่อง JM Channel ของแอดไว้ด้วยเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วย แล้วก็แอดจะ ลงคลิปใหม่ๆทุกวันจันทร์พุธและก็วันศุกร์นะครับ 3 วันอ่ะ ซึ่งแอดก็ได้บอกไว้ในกลุ่มของแอดแล้วเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ